สวัสดีครับพบผมป้องแล้วก็เกม Cookie Run OvenBreak กับช่อง SunnyLiu วันนี้อยู่กับเซตทำแต้มของเจ้าตัวคุกกี้รส lobster หลังจากที่เราพูดไปในคลิปรีวิวนะครับว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมันไม่ค่อยน่าปั้นเท่าไหร่ด้วยข้อมูลที่มีตอนนั้น ซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วแหละว่าเฮ้ยเซตทั่วไปของมันเนี่ยแต้มมันแบบไม่ได้เยอะมาก ทีนี้ก็มีคน request มาว่าพี่ครับไหนๆพี่มาขนาดนี้แล้วพี่ก็จัดกับเยติผู้กินทุกอย่างกับก็ไม่อร่อยแล้วครับตอนนี้ก็ลองดูนะครับปกติเรามีตัวใหม่ก็ต้องแบบเออลองมาเล่นกับเยติสักหน่อยก็จะเป็นเซตนี้นะครับ let's go เราใช้ผัดเป็นน้องโอนะครับน้องฉลามนะ ส่วนสมบัติเนี่ยผมใช้สมบัติใหม่คือต้องบอกก่อนนะครับว่าสมบัติสมบัติใหม่เนี่ยไอ้สมบัติไอ้หอยเนี่ยดีกว่าพวกหนังสติ๊กอะไรพวกนี้นะครับเผื่อใครแบบว่าเอ้ยอยากรู้รีวิวว่าแต้มมันดีไหมตอนนี้เท่าที่ผมเจอมาเนี่ยนะครับมันดีกว่านะ เพราะว่าอย่างเจ้าตัวเซตสับปะรดนะครับผมเห็นเพดานเดิมมาประมาณ สี่ร้อยสิบเจ็ด ใช่ไหมเห็นสมบัติใหม่มีคนทำได้ สี่ร้อยสิบเก้า นะครับแสดงว่าก็ดีกว่ากันประมาณล้านสองล้านอะไรเงี้ยนะครับ ก็คือตอนนี้จะสมบัติดีมทีมเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้ก็คือสมบัติใหม่นะครับ อันนึงแล้วก็จะเป็นเจ้าตัวดาบนะครับนะ ก็เรียกว่าได้สู่ช่วงที่ไม่ต้องเล่นพวกหนังสติ๊กไข่ไดโนเสาร์แล้วหลังจากที่เราต้องเล่นสมบัติพวกนั้นมานานมากนานนะครับ ตั้งแต่สมบัติหนังสติ๊กมามันก็ไม่เคยตก meta นะ มีรอบนี้เนี่ยผมว่ามันตกจริงๆแล้วนะครับ ก็ใครกำลังจะหาสมบัติช่วงนี้ก็สุ่มสมบัติใหม่เลยก็ดีนะ เพราะว่าช่วงนี้มาเพิ่ม rate ในการออกสมบัติด้วยสมบัติ epic ก็ออกง่ายขึ้นนะครับ อันนี้ง่ายขึ้นจริงผมลองแล้ว ไปครับ แล้วก็ ทุบกล้ามเดี๋ยวหาช็อตกัน ตรงนี้แล้วกัน อันนี้เราใส่เยตินี่จังหวะก็จะแตกต่างกับสัตว์เลี้ยงมาหน่อย แต่ผมว่าอาจจะไม่ต่างกันมากในเรื่องของระยะ เพราะว่าสัตว์เลี้ยงของมันอ่ะเพิ่มเลือดใช่ไหมเยติ freeze เลือดหยุดไม่ให้เลือดลดผมว่าภาษีเยติน่าจะดูดีกว่านะครับปกตินี่ถ้าเน้นความอึดนี่เยติก็ชนะหลายๆตัวในเกมนะไอ้พวกตระกูลที่เพิ่มเลือดอะไรเงี้ยส่วนใหญ่ก็เอาเยติไม่ค่อยลงนะครับ มีน้อยตัวมากที่จะเอาเยติลงอะไรเงี้ย สมมติว่าในการเล่นชิงถ้วยนะ ไม่ได้พูดถึงการเล่น Breakout อะไรพวกนี้เป็นหลัก น้อง lobster นะครับ อันนี้เราจะยังไม่ใช้ skill แล้วกัน เก็บไว้รอลูกไฟหมดแล้วเราค่อยปล่อย ปล่อยรัวๆเลยครับ เพราะว่าเดี๋ยวหลอดเล็กมันจะเต็มแล้ว ถ้าก็ skill มันจะเต็มอีกทีหนึ่ง ตึ๊บ ตึ๊บ ไป มาครับ skill มาต่อแบบไม่ขาดช่วงเลยนะเนี่ย หมดปุ๊บมาปั๊บ ต่อ นี้โดดสักหน่อย โอเค ตรงนี้โล่งๆ สวยๆเลย โห ผมว่านะ lobster เซตนี้เนี่ย ลากไปถึงด่านขวดเลือดด่านรองสุดท้าย ชัวร์แน่เลย อึดมากเลยนะเนี่ย เดี๋ยวผมอาจจะมีเอาเซตเซตที่แบบว่ายังไม่ได้ทำตอนน้องโออะครับ เช่น เอ่อ อะไรนะ พุทราอะไรเงี้ย หรือแบบว่าต้นหอมอะไรเงี้ย มาทำเซตกับน้องโอนะ ที่ยังไม่เคยลงในช่องใช้กับสมบัติใหม่นี่แหละ จะได้ดูแต้ม peak นะตอนนี้ไปเลยนะครับ แต่เดี๋ยวจะลงสลับกับน้อง lobster นะ ช่วงนี้เราเน้นน้อง lobster ไปก่อน ของใหม่ไง <laughs> แต่สมบัติใหม่นี่แบบว่าเห็นสมบัติแบบดูความสามารถง่ายๆนี้แต้มมันดีนะ ฟึบ เฮ้ยถึงป่าวะผมว่าเฮ้ยมันใกล้ถึงแล้วป่ะเฮ้ยอย่างนี้ว่าไกลอยู่นี่เอ้ยต้องรีบปล่อยรอบสุดท้ายให้ทัน เมื่อกี้ลืมสังเกตเลยนะครับแต่ตามจริงมันไม่ทันอยู่แล้วดูจากเลือดเอ้ยลืมไปว่า lobster มีเลือดก๊อกสองนี่หว่าเออจะกังวลไปทำไมวะ <laughs> ลืมลืมลืมปกติเราแบบผมไม่ได้นิยมเอาตัวที่มันมีเลือดชุบมาเล่นเป็นผัดแรกไงเหมือนบูพายอะไรพวกเนี้ยเออมันก็เลยรู้สึกยังไม่ชินเท่าไหร่ แค่นี้ก็น่าจะน่าจะได้อยู่นะน่าจะถึงอยู่นะ อ่ารอบนี้เต็มแล้วพุ่งมาเลยดีกว่ารีบพุ่งทำระยะก่อน ได้อยู่โอ้โห ขวดเลือดรองสุดท้ายจริงๆนะเนี่ย ถึงขวดเลือดเล็กด้วยอ่ะไกเวอร์ เดี๋ยวก่อนผมว่าหลอดรอบต่อไปเนี่ยอย่า น่าจะน่าจะพอดีเป๊ะ ตรงนี้โอ้โหไม่มีไม่มันไม่ใช่จุดสไลด์อ่ะ ต้องรีบปล่อยก่อนนะครับเลือดมันจะหมด อ่าอย่าเรารอแบบใกล้หมดจริงๆ อ่าเนี่ยแหละช็อตเนี้ย ฟึบยื้อก่อนตายนิดๆหน่อยๆมาน้องโอต่อครับ แต่เหมือนเราจะมีบางช็อตที่เราพลาดสมบัติหอยไปด้วยนะหอยไข่มุกอ่ะเออแต่ต้องเข้าใจบางที lobster มันคุมไม่ได้นะครับ <laughs> มาน้องโอต่อน้องโอผมทุกวันนี้ยังไม่ได้ skin มันเลยนะแบบว่าอันนี้คืออัดหลังจากคลิปสุ่ม skin ก็ยังไม่ได้ skin มันเลย เพราะว่าดวงไม่ถึงนะครับเนี่ยบางทีมันเก็บไม่ได้นะเนี่ย ไอ้สมบัติไข่มุกอ่ะ เนี่ยอย่างช็อตแบบเนี้ยนะครับบางทีมันเก็บได้อาจจะต้องเล่นท่ายากหน่อยอะไรอย่างงี้ <laughs> เนี่ยแบบเนี้ยเล่นต้องเล่นท่ายากหน่อยนะครับ ตอนนี้ไม่พลาดแล้วตอนที่เราแบบว่าทำคลิปโอ้โหคลิป lobster ที่แล้วพลาดอย่างเยอะนะครับตอนคลิปรีวิวเนี่ย ปึ๊บ โอ้โหแต้มเพิ่งมาสังเกตแต้มเล่นเพลินๆแต่เพิ่งมาเห็นแต้มโอ้โห สามร้อยห้าสิบจะถึงไหมเนี่ย ต้องหาช็อตสไลด์ก่อน ผมว่าตรงนี้แหละโล่งแล้ว ได้แล้วหนึ่งอัน อ่ะอันสองอัน สายสไลด์คู่เลยนะทั้งผัดหนึ่งและผัดสอง อันนี้ต้องยอมโล่แตกเพราะว่าเดี๋ยวมันจะใช้ skill ผมกลัวจะไม่ทันเอา โอ้เลือดหมดพอดีเป๊ะนะครับพอดีเป๊ะไม่ขาดไม่เกิน โอ้โหเยติปิดท้ายฟรีเส้นนิดนึงโอ้ถ้าเยติออกช้ากว่านี้นิดนึงนี่คือแบบ perfect มาก <laughs> จบไปแล้วนะครับกับแต้มสามร้อยแปดสิบสองล้านนะครับก็เอาน้องฉลามมาทำให้เสียของเล่นๆรู้สึกแต้มมันน้อยกว่าเล่นฉลามเพียวๆอีกนะเนี่ยอ่ะไม่เป็นไรถือว่าเป็นลองให้ดูขำๆนะครับประมาณนี้ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าอยากให้ลองเซตอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยสวัสดีครับ